สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง OM Channel กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการขยายระยะเวลาเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะเพิ่มเติมสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีนโยบายให้ขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนออกไปเป็นครั้งที่สาม เฉพาะสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งจะเป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ ซึ่งจากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็ได้ขยายระยะเวลาเป็นวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับการขยายระยะเวลาของผู้ลงทะเบียนโครงการเราชนะกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง OM Channel และรับข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ